และเรื่องของยุคสุวรรณภูมิอันนี้ก็คือก็เกิดปัญหาขึ้นคือว่าประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเริ่มที่ยุคทวารวดี แล้วก็ได้ตัดทอนยุคสุพรรณบุรีออกไปบอกว่าเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือว่าเป็นเพียงแค่ยุคเหล็ก ยุคทวารวดีจึงเป็นเหมือนเรื่องของพรอพากันดาโฆษณาชวนเชื่อแบบของอเมริกาที่ ชูยุคทวารวดีขึ้นมาแต่ตัดประวัติศาสตร์ก่อนหน้านั้นออกไปทั้งหมด ในภาพนี้เป็นจรวดของอีลอน มัสก์นะครับ ซึ่ง เมื่อน่าจะยังไม่ถึงปีที่ผ่านมาเนี่ย จรวดอันนี้คือหมายความว่ามันระเบิดกลางอากาศนะครับ หมายความว่า คือทดลองไม่สำเร็จอะ แล้วเรื่องที่บอกว่า ไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ในช่วงนี้มีภาพยนตร์เรื่องพระร่วงมหาศึก สุโขทัยนะครับ ทีนี้ตัวสุโขทัยเนี่ย ก็เหมือนจะเป็นพรอพากันดาอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่า ไม่มีอาณาจักรสุโขทัยนะครับ เพราะในเรื่องนี้เขาก็ยังใช้คำว่าอาณาจักรอยู่ สุโขทัยเป็นเพียงนครรัฐหนึ่งนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีนครรัฐ ศรีสัชนาลัย ซึ่ง พ่อขุนบางกลางหาวเนี่ย ก็ได้ครอง สุโขทัย ส่วนพ่อขุนผาเมือง ก็มาครองศรีสัชนาลัย คือแบ่งเมืองกัน